เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับผมก็จะต้องทำตามสัญญาที่ได้ให้กับทุกๆคนเอาไว้นะครับ ก็คือการพัฒนานะครับ Sabertooth เข้าสู่ร่างของ Devil นั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเราต้องการเป็น Alpha Sabertooth มาก่อนเนื่องจากว่า Alpha ที่เราใช้ของอนุนากินะครับไม่สามารถวิวัฒนาการได้ครับผม วิธีก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับใช้เครื่อง DNA 2000 เครื่องนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอา Sabertooth นะครับ DNA มาใส่ก่อน ให้พิมพ์คำว่า Saber ไปเลยครับ ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ต่อด้วย Prime Meat นะครับ โอเคใส่ไปสัก 1,000 นะครับกำลังดี ไม่ควรที่จะต่ำกว่านี้แล้วก็ Start Process กันเลยครับ โอเค โอ้รอบนี้รู้สึกว่าจะมีแสงนะครับประหลาดประหลาดนี่โผล่ขึ้นมาด้วยเนี่ย เหมือนจะเป็นแสง bug ๆอะไรสักอย่างนึงครับ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเรากลับมาเจออีกครั้งนะครับ ตอนที่เราได้ Alpha Sabertooth กันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้ process ก็ขึ้นมาประมาณ 99%แล้วครับ อีกแป๊บเดียวก็จะได้นะครับ Alpha Sabertooth กันแล้วครับผม เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ไม่น่าจะเกิน 10 วินาทีนะครับ อู้ทำไมตัวเล็กจังเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ แล้วไปอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค ออกมาเลย เดินออกมา เดินออกมา ยังออกมาไม่พอ ต้องเดินออกมาอีก ออกมานี่ ออกมานี่ เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่าติดบั๊ก ติดบั๊กหรือยังไงเนี่ย น่าจะใช่ครับ ถ้างั้นก็หยิบเครื่องมาก่อนเลย โอเค มันจะได้ออกมาได้นะครับ ตามพี่มานี่ ตามพี่มานี่ ทำไมไม่ยอมเดินมาเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บเนื้อน่องมาก่อน เนื้อน่องเหลือแค่ 400 กว่าๆครับ ที่เราใส่ไป1,000เมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นที่ขี่ก่อนนะครับ เพื่อจะขี่ไว้ที่อื่นก่อน ขี่มา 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 ผมว่าเราไปทดสอบ damage ก่อนดีกว่านะครับ จะได้ดูว่าตอนที่เราเป็น Prime นะครับ damage ขึ้นเยอะหรือเปล่า วิ่งมาทางด้านนี้กันเลย dummy ตอนนี้อยู่ด้านหน้านะครับ พลังโจมตีนะครับ โอ้โห พลังโจมตีของเสือนี่ มาที่ 170,000นะครับ 1,690 โอ้โห มาโคตรเยอะเลยครับ เลเวลได้มาที่ 2,175 แสดงว่าถ้าเกิดเราออกเกมนะครับ ค่าพลังนี่จะต้องลดแน่นอน โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ เอาที่ขี่ออกมาก่อน มาดู blueprint กันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการตอนนี้ก็จะมี Alpha DNA นะครับของ Raptor 1อัน แล้วก็จะมี Alpha Heart นะครับจำนวน 30 ซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ที่ผมมีอยู่ 25 แต่ว่าในตัวของมังกรน่าจะมีอยู่เยอะนะครับ หรือไม่ก็ตั๊กแตนตัวนี้ก็ได้มั้ง น่าจะเพิ่งไปลุยกันมานะครับ พิมพ์คำว่า Heart ไป หรือว่าพิมพ์คำว่า Alpha ก็ได้ครับ เดี๋ยวพิมพ์ผิด Alpha ไม่มีเลยเหรอ ถ้าตัวนี้ไม่มีก็ต้องมาที่คาคารอตตัวนี้ครับ พิมพ์คำว่า Alpha ไป มีไหมมีไหมโอ้มี Alpha เพียบเลย แต่ Alpha Heart ไม่มีครับ เป็นไปได้ยังไงวะที่ไม่มี เดี๋ยวลองมาดูตัวอื่นบ้างนะครับ มันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนจะมีบ้างครับ ลืมๆเหมือนกัน โอเค ตัวนี้มีอยู่ 35 นะครับ เอาออกมาเลย เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ แล้วก็มี DNA นะครับของ Raptor ในบ้านเราน่าจะเหลืออยู่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่ตัวผมมีหรือเปล่าเนี่ย Raptor เดี๋ยวลองพิมพ์ดูดิเผื่อจะเหลือจาก part ก่อนนะครับ ที่ตัวผมตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาดูในนี้ ในนี้น่าจะมีอยู่ Raptor โอเค มีอยู่ 9 นะครับ เอามาแค่ 1 อันก็พอครับผม เราจะไม่ใช้เยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็เสือเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่ DNA เข้าไปแล้วก็หัวใจนะครับอีก 5 ดวง แล้วก็ทำการ craft item มาเลยครับ เลือดของมันนี่ถือว่ามาเดิมๆค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มาที่1ล้านนะครับ 29,600 เลยทีเดียว แล้วก็ damage มาเดิมๆอยู่ที่ 1,708 นะครับ สุดยอดมาก ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ไฟดับ อย่าให้เกมหลุดนะครับ รับรองว่า part นี้ค่าพลังไม่ลดแน่นอน แต่มันจะลดใน part หน้านะครับที่ผมได้ออกเกมไปนี่แหละ เป็นไงเป็นไงได้หรือยัง รออีกนานไหม ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะเกิน 5 วิก็น่าจะมี barrier ออกมาแล้วครับ ยืนรอเลยรอบนี้ นี่ barrier ออกมาแล้วครับผม มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามันจะมี damage นะครับที่เยอะขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้ได้ประมาณ 100,000 นะครับ กว่าๆประมาณ 170,000 180,000ไม่รู้ ผมก็ลืมแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นตอนเป็น Prime ดูขึ้นไหม นี่ถ้าเกิดว่าได้ 200,000 นี่เจ๋ง โอเค ตอนนี้ก็กลายเป็น Prime แล้วนะครับ เรียบร้อย เหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย ผมมีความรู้สึกเหมือนมันใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่า โอเค ทีนี้ก็ทดสอบ damage ใหม่อีกรอบนึงนะครับอู้พลังโจมตีนี่ขึ้นมาแบบเกือบเกือบเท่าตัวนะครับ จากแสนกว่าๆนี่ตอนนี้กลายเป็น 360,000นะครับ ตีรวมๆว่าประมาณ 200,000นะครับ damage ที่เพิ่มเข้ามา โอเคทางนั้นก็เดี๋ยวเราจะพัฒนานะครับเข้าสู่ร่าง Devil กันเลยดีกว่า วิธีการเข้าสู่ร่าง Devil นะครับไม่ยากครับ ใช้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่ายานะครับ Devil X มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ผมจำได้ว่าผมมีอยู่นะ น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในตัวของเอเลนากับนาธานอะไรพวกนี้แหละ เมื่อกี้ผมก็มาฝากของเอาไว้นะครับ ต้องหาก่อน Devil X ในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวลองดูที่เอเลนาดูดิ มันต้องอยู่ที่ตัวไหนสักตัวหนึ่งครับ เอเลนาก็ไม่มี นาน่ามีหรือเปล่า เฮ้ย นาน่าก็ไม่มีครับ แสดงว่าผมทำหายเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ในนี้มีไหม ถ้าในนี้ไม่มีนี่งานเข้านะครับ โอเค ในนี้มีอยู่ 4 ขวดพอดี ผมก็เตรียมมาว่าจะวิวัฒนาการเข้าสู่ Devil ให้ครบทุกตัว มันจะมีแมนติสนะครับ1ตัว T-Rex Wyvern แล้วก็มีเสือนะครับ ส่วนจะครบหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจครับ ผมจำไม่ค่อยได้ โอเค ทีนี้ก็ขึ้นขี่ก่อนเลยครับ แล้วก็เอายาน้ำใส่เข้าไป แล้วก็กดออกมาตามด้วยเรากด X นะครับ โอเค กด X เลย แล้วก็ถอดที่ขี่ออกมาด้วยครับ ถอดที่ขี่ออกมาก่อน ทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่งไม่นานเท่าไหร่ครับ อีกไม่ช้าเราก็จะได้ Devil Sabertooth นะครับสุดโหดกันแล้ว ผมเชื่อว่าเลเวลก็น่าจะเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 2,175 นี่แหละ แต่ระหว่างที่เรารอก็ผมว่า ผมอัดเลือดไปอีกดีกว่ามั้ง อัดเลือดไปเลยครับ มาดูกันว่าหลังจากที่เราได้มันนะครับเลเวลจะอยู่ที่ 2,198 หรือเปล่า โอเคออกมาแล้วนี่หว่า โอ้โห สีสันค่อนข้างจะเท่นะครับ เลเวลยังคงอยู่ที่เท่าเดิมก่อนที่เราจะอัพนะครับ อยู่ที่ 2,175 ทีนี้ก็ใส่ที่ขี่กันไปเลยครับ อย่าลืมเอาที่ขี่ออกนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหาย โอเค แต่รู้สึกว่าเลือดมันจะเหลือแค่ 614,250 เท่านั้นนี่หว่า เมื่อกี้ Alpha Sabertooth มันมี 1 ล้านนี่ แล้วก็ damage อยู่ที่ 1,700 นี่ครับ สู้ตัวเมื่อกี้ได้ไหม ดูเหมือนว่า damage นี่จะเท่าๆเดิมเลยนี่ แล้วก็การคลิกขวาจะเป็นการยิงพิษนะครับ เหมือนจะยิงขึ้นไปแล้วก็ย้อยลงมา การกด C ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ที่สังเกตดูที่น่าผิดหวังก็จะเป็นในส่วนของเลือดของเรานะครับ ลดน้อยลงพอสมควรเลยครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆที่ด้านขวานะครับ จะมีค่าโกรธด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราอัพมาเป็น Devil นี่จะดีขึ้นหรือเปล่านะ ยังแบบสองแง่สองง่ามอยู่ครับ ทีนี้ก็เริ่มเก็บเลเวลกันเลยครับผม แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะว่ายน้ำนี่โอ้โหโคตรไวครับ ทำไมมันว่ายน้ำไวขนาดนี้เนี่ย สุดยอดมาก อูแล้วก็ warship เรามาอยู่นี่เหรอ โอ้โห อาศัยอยู่ในน้ำได้ครับ ไม่น่าเชื่อเลย แสดงว่าต้องมีตัวอะไรมาบุกแน่นอนเลยเนี่ย ลุยกันต่อลุยกันต่อ โลมาด้านหน้าเดี๋ยวกัดเลยครับ กัดไปโดนอยู่ ทีเดียวตายนะครับทุกตัว มีตัวโหดบ้างหรือเปล่าแถวนี้ เอาไอ้ตัวด้านหน้านี่ก่อนเลยโมเลวลาท็อปเนี่ยครับอุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยตัวนี้ เฮ้ย ทำไมมีแสงเวลาวิ่งด้วยอะ ไอแสงนี่มันเกิดจากเราหรือเปล่าครับ ผมว่าเนี่ยเป็นจากเราแน่นอนโอเค ในกรณีที่เรากัดมันไม่ตายนะครับ มันจะมีลำแสงสีม่วงๆอมชมพูด้วยนะครับผม น่าจะเป็นคลื่นพลังของสายพันธุ์ปีศาจแน่นอน กัดไปกัดไป เป็นไงเรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้โห เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะตายไม่ขึ้นชื่อนะครับ นี่ไงขึ้นมาทุกตัวเลยครับลำแสงสีม่วง เดี๋ยวลองยิงพิษบ้าง ยิงต่อไปยิงต่อไป คนที่โดนพิษนี่รู้สึกว่าจะถอยหลังเลยนะครับ ไอตัวด้านหน้าตัวนี้ที่มันเหมือนกับทูดอนครับผม แต่ว่าเลือดมันนี่บอกได้เลยว่าเยอะเหลือเกินครับ ไม่น่าจะฆ่ามันได้โอเคถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัด damage ไปก่อนเลยครับ ผมต้องการ damage ที่ 100,000 ก่อนนะครับตอนนี้ ส่วนในเจ้าทูดอนนี่ก็ไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็ได้เพราะว่าเลือดมันเยอะมาก โอเค ตอนนี้ damage ไปที่ 100,000 นะครับ แล้วก็ speed ขอที่ 188 โอเค ลุยกันต่อเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอยาวรอพี่ก่อน ขอตั้งสมาธินิดนึง ยิงพิษไปนี่ไงหนึ่งทีครับ อันติลิตี้บอนโต้ครับทีเดียวอยู่ ตัวสีส้มนี่เป็นไง ทีแรกเลือดออกทีสองตายครับสายพันธุ์เอ็กโคเลอร์ลุยกันต่อเลย เฮ้ย พาราซอโดนฆ่าว่ะ แล้วทำไมดีโลถึงมาฆ่าพาราซอเราวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปเช็คดีโลก่อนดิ มันมาจากไหนเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนบังอาจจริงๆหาไม่เจอ ตัวไหนวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าดีโลหรือว่าไดโมโฟดอนนะครับอ๋อนี่ไงตัวนี้ครับบังอาจมากบังอาจมากไอ้น้องนี่ไงใช่แน่นอน โอ้ได้แว่นตาของเด็กเนิร์ดไปด้วยนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เดี๋ยวลองกัดทูดอนใหม่ดิเผื่อจะฆ่ามันได้โอ้แรงอยู่นี่ครับ ทูดอนที่มีนามว่าการเดียนนี่โดนกัดไม่กี่ทีตายเลยครับผมโอ้โห แสดงว่าตอนนี้ damage ของเราน่าจะมากมายมหาศาลแน่นอนมาด้านนี้ต่อเลย เป็นไงบ้างอวตารครับตัวสีแดงแองคิโลโอ้ได้อยู่ เลือดเยอะจริงๆเลยครับสายพันธุ์นี้ขอบอกได้เลยแต่ก็สามารถตายด้วย Devil นะครับ Sabertooth ได้สุดยอดมาก เดี๋ยวถ้างั้นก็ลองพิกาจูสีฟ้าดูดิอู้คีปาบูที่ว่าเลือดมากมายมหาศาลนะครับทีเดียวอยู่เลยกัดไปนี่กระเด็นเรียบร้อย มดยักษ์ด้านหน้าเจอพิษไปทีเดียวอยู่นะครับผม เดินหน้ายิงพิษกันต่อเลย ยิงไปมั่วๆแบบนี้แหละ อันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้านี่เล็งพิษได้ด้วยยิงไปยิงไป อโลซอรัส assassin นี่ครับสบายๆทีเดียวอยู่เลยครับผม ทีนี้ก็มาลุยด้านนี้ต่อเลยทาเปจาราเหรอกัดไปหนึ่งทีทักทายสบายๆเดี๋ยววันนี้เราจะเลาะมาทางด้านนี้บ้างนะครับ ข้างหน้านี้เป็นพี่หมูกระโดดกัดพี่หมูไปลุยต่อเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เบรกไม่ทันครับนกปลิวไปแล้วเนี่ย มันเป็นอาเจนนะครับพิกมี่ เป็นนกจิ๋วนะครับแต่ว่าไม่ใช่เด็กครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะจับไม่ได้นะแล้วก็ด้านหน้าเป็นอัลฟาสไปโนครับ ลองยิงพิษดูดิยิงไปโอ้เข้าตูนะครับทีเดียวอยู่ตัวนี้กระโดดกัดไป เฮ้ยเหมือนจะไม่ตายหรือเปล่าเนี่ยรอบแรก ไม่แน่ก็อาจจะไม่โดนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมด้านนี้ต่อเลยกัดไปข้างบนนี่ตัวอะไรเนี่ย มีดาวด้วยเป็นตั๊กแตนพรามนะครับชัวร์ๆอู้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ท่าเมื่อกี้โคตรเท่เลยว่ะ อุ้ยนี่ถ้าเกิดว่าเราจับมันได้นี่สุดยอดครับเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนโดนไปทีนึงนี่ที่แตกรัวๆกัดไป เป็น Apex Mantis นะครับพราม โอ้ชื่อยาวมากกัดไปกัดไปโอ้ยมีลูกสมุนด้วยดีกว่า คือมินเนี่ยนนี่คือลูกน้องของมันนะครับ พอโดนไปแล้วนี่ทำให้เสือเรานี่ถึงกับเสียศูนย์ไปเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเจ๋งอยู่เอาละครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะเจอสามเขาบ้าบอคอแตกอยู่หนึ่งตัวนะครับเลือดสาดมาเลยแล้วก็ มาตีผมข้อหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวยิงพิษไปก่อนโอ้อะไรวะงงจริงๆครับ ผมไม่ได้ไปกัดมันเลยสักทีนึงครับผม มันมาตีผมเฉยเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ตีเป็นเอเปกไอตัวเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ว่ามันก็อยู่ไกลกันพอสมควรนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะโกรธเราได้ขนาดนี้ ส่วนไอ้มังกรตัวนี้เดี๋ยว มันน่าจะเป็น Alpha Wyvern นะครับยิงพิษไปยิงพิษไปยิงไปก่อนโดนหรือเปล่าไม่รู้ยิงมั่วๆไป ไม่โดนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ต้องมีการกระโดดชาร์จกระโดดชาร์จไปโอ้โดนโอ้โหสุดยอดสะใจโดนได้ไงวะเนี่ยจัดการคีปาบูต่อเลยข้างหน้านี้เจอพิษไป โอ้เราได้ตัวที่แบบโคตรเจ๋งมาเล่นเลยครับ damage แรงอยู่ จระเข้ก็ตายไปเรียบร้อย วันนี้ผมว่าเราเข้าไปลุยกันในป่าเมซอนกันบ้างดีกว่าเนี่ย ตัวอะไรในตัวโคตรใหญ่เฮ้ยเดี๋ยว อัลฟาจระเข้ตีกับแก๊งตั๊กแตนนะครับ ไอ้ตั๊กแตนตัวนี้แหละตายยากจริงต้องลองดูกัดไปก่อนดิกัดไปมา ผมว่าลำแสงสีม่วงนี่โหดแน่นอนโอ้โห ทำไปทำมานี่แรงไม่ได้แพ้กับไอตัวมังกรนะเมื่อ part ที่แล้วเลยครับผม กัดตั๊กแตนนะครับแป๊บเดียวตายเลยขนาดว่าเราเลเวลยังไม่ตันเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ damage ก็ยัง up ไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย แต่ผมว่าตอนนี้น่าจะตันแล้วมั้ง โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยว up level กันเลยนะครับเลเวลเราตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผมว่าเลือดตัวนี้น่าจะต้องอัดแบบเยอะๆหน่อยครับ เพิ่มเลือดไปรัวๆก่อนดิ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย4,700,000หรือเปล่าอ๋อเป็น47ล้านแล้วนะครับโอเค ถ้างั้นก็ขอเลือดที่100ล้านแล้วกันครับสำหรับตัวนี้ เลือดตอนนี้มาหยุดอยู่ที่100ล้านครับ122,792ครับที่เหลือเป็น damage ไปเลยโอเคครับ damage ของเราตอนนี้นะครับมาหยุดอยู่ที่210,000นะครับ7,041ครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแรงมากๆทีนี้ก็อาละวาดกันต่อเลย ด้านหน้าทะเลาะกันจัดพิษไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหไม่มีใครตายเลยเหรอกระโดดชาร์จไปกัดไป โอ้ตั๊กแตนเทพนี่ก็ ยังทีเดียวไม่ตายนะครับขนาดว่าเราอัดเลเวลจนตันแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าจะประมาณ2ทีครับผมลุยกันต่อลุยกันต่อ ด้านหน้านี่อีกหนึ่งตัวกัดไปกัดไปมาเอาให้ตายนี่เรียบร้อยครับ มีคาโปซูคัสด้วย โอเคทีนี้ก็เดี๋ยววิ่งไปทดสอบ damage กันดีกว่านะครับรู้สึกว่า dummy จะอยู่ใกล้ๆนี่ขอแจมด้วยเพื่อนขอแจมด้วยเพื่อน เกิดการตะลุมบอลกันนะครับตรงนี้ กัดไปกัดไปมาเข้ามาเลยโคตรมั่วเลยครับป่าได้เลยสบายอยู่โอ้ได้ของดีๆมาเพียบ เป็นพวก kibble นะครับที่ใช้ในการจับพวกเทพอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าเทพนี่อาจจะหายากสักนิดนึงเอาละครับตอนนี้ด้านหน้าของเรานี่มั่วตัวมากๆครับเป็นตั๊กแตนเทพอีกแล้วครับผม พยายามที่จะเข้ามาลุมเราครับแต่ไม่สามารถที่จะสู้เราได้เดินเข้ามาเดินเข้ามากลับไปเอาให้หมด ไอ้ตัวนี้ต่อเลยเดี๋ยวก่อนพี่เล่นด้วยมา เยอะแยะจริงๆผมว่าเราหนีออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่ามั้ง ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่วุ่นวายนะครับวิ่งไปด้วยยิงพิษไปด้วยไป โดนพาราเซอร์ไปครับอุ้ยงูตัวนี้ก็ไม่รอดครับโคบ้า the Tyrant ครับผม สุดยอดเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าเรานี่จะตกจากที่สูงไม่ค่อยเสียเลือดด้วยนะครับ ไม่แน่มันอาจจะสูงไม่พอหรือว่ามันจะทนจากการตกที่สูงได้ไหมเนี่ย คืออันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจัดการจระเข้ตัวนี้ด้วย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ว่ายเข้ามาว่ายเข้ามาถือว่าว่ายไวมากครับแต่ก็ยังตายอยู่ดีโอเคครับหลังจากที่ลุยกันมานานนะครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับทดสอบ damage กันแล้วครับผม พลังโจมตีนะครับหลังจากที่เลเวลตันอยู่ที่47ล้านนะครับ103,276นะครับ ส่วนท่าพิษนี่ก็ไม่สามารถทดสอบได้ครับไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปลุยนะครับบนเขากันบ้างดีกว่า ไม่ได้ขึ้นกันมาก็หลาย part แล้วนะครับขึ้นมาเล่นบ้างมีตัวอะไรบ้างเนี่ยมีมังกรเหรอ ไม่น่าจะกระโดดกัดโดนนะครับเดี๋ยวต้องยิงพิษเอามานี่มานี่มานี่ ไอ้มังกรตัวนี้โคตรไวครับ ไม่น่าจะไหวมั้ง เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องหนีมาก่อนครับอูบีแรงด้วยเหรอ เข้ามาเลยเข้ามาเลยจัดพิษให้จัดพิษให้โอ้ยโดนอยู่ว่ะยิงมั่วๆแต่โดน โอเคเจ๋งอยู่ ยิงต่อยิงต่อโดนคอยาวหรือเปล่าย้อยไปย้อยไป โดนไหมโดนไหม ดูเหมือนว่ารัศมีของพิษนี่ก็ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ มันยิงได้ใกล้ๆโอ้แต่จังหวะสุดท้ายนี่ลอยสูงเหลือเกินเฮ้ยเวลายิงตัวใหญ่นี่ฮาเลยครับตัวนี้ ไปกันต่อไปกันต่อกระโดดมาแล้วนี่ได้อยู่ครับเสียเลือดนิดนึงตอนแรกก็นึกว่าไม่เสีย จัดการใจแกนนี่ต่อเลยยิงไปเรียบร้อยครับทีเดียวอยู่เลย ทางหน้าพาราเซอร์เข้าตูดไปแบบแม่นยำ เดี๋ยวรอบนี้ลองวิ่งขึ้นไปด้านบนบ้างนี่มีมังกรไวเวอร์เนี่ยธาตุพิษหนึ่งตัว ลงมาลงมา ไม่ลงใช่ไหมยิงพิษไป ไม่น่าจะถึงครับผม ไม่ถึงก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวลองวิ่งขึ้นเขาดูดิ ทดสอบประสิทธิภาพดูว่าเราใช่เสือภูเขาหรือเปล่า ถ้าขึ้นได้นี่ก็แสดงว่าผ่านโอเค ขึ้นมาได้นะแบบสบายๆทีนี้ก็กระโดดกันไปที่เกาะคาโน่เลยครับผมกระโดดไปเลย กระโดดแล้วก็ยิงพิษไปด้วยไปยิงไปยิงไปโดนไหมเนี่ย มาลองดูกันนะครับว่าตรงนี้จะตายหรือเปล่าครับผม ถ้าตายก็คือตายครับผมชอบลอง จับมาโอ้ล่วงเลยเฮ้ยมันโกรธมันโกรธ มันไล่กัดกู สรุปเลยคือมันไล่กัดเรานะครับมันไม่ตายครับผม มันโยนผมลงแบบหน้าหนาดมากมาย โอเคเดี๋ยวต้องมาเกิดตรงนี้แล้วก็ไปเก็บของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ใกล้บ้านพอดี เดี๋ยวรอบนี้เราวิ่งไปก็ได้มั้งเอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่เสือเราแล้วครับสรุปเลยก็คือว่าของของเรานะครับมันกินมาหมดทุกอย่างเลยครับผมก็ดีอย่างไม่ต้องมาหาของอยู่นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่เกาะคาโน่เลยครับผม ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเกราะแล้วตอนนี้ เพราะว่าผมได้เปิด God Mode นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกันศึกท้ายคลิปกันได้โอเคทีนี้ก็เริ่มอาละวาดกันเลยไป ด้านหน้านี่เป็นมังกรเพลิกอนเหรอจริงๆไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย ผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่ามันพัฒนาไงเนี่ยรู้สึกว่าจะต่อยอดมาจากใจแกนหรือเปล่าเนี่ยข้าไปข้าไป เดินหน้าลุยอย่างเดียวโอ้ย Enforcer ยังอยู่เลยดีกว่าโอ้มาถึงก็ขี้กระจุยกระจายลอยขึ้นฟ้าไปก้อนหนึ่งเนี่ยไปคากลางอากาศโอ้เร็วมาก ทำไมขี้แบบเรี่ยราดอย่างนี้ล่ะลูกฮะ โอ้โหห้องน้ำก็มีตรงนี้ก็มีน้ำแล้วไม่ยอมมาขี้ยงยาก็เต็มไปหมดเดี๋ยวจัดการคอยาวตัวนี้ต่อเลยอู้กัดมีรอยมา เดินเข้ามาเดินเข้ามา แล้วโดโดหลอดลงไปอาบน้ำทำไมเนี่ยมันร้อนเหรอสงสัยจะร้อนครับพ่นไฟแล้วยิงพิษไปก่อนเลยหนึ่งทีไปเป็นไงเป็นไงตายไหมจัดอย่างเดียวครับเรียบร้อยครับผมโอ้อุ้ยเดี๋ยวด้านหน้านี่อู้จัดไปครับ Ancient Raptor อย่าเข้ามาอย่าเข้ามายุ่งกับพี่ลุยกันต่อกระโดดแดกเนื้อมาโอเคแล้วใครไปตีนกากลางอากาศวะเนี่ยโอ้ดูไดโนเสาร์ตัวนู้นครับ น่าจะเป็นไจแกโนซอรัสแน่นอนเลยเฮ้ย Enforcer นี่น่ากลัวครับผม มันน่าจะกัดเราทีเดียวสลบนะครับโอ้แล้วก็เลือดเยอะด้วยนี่ ยิงพิษไปตั้งหลายทีกว่าจะตาย นี่ทำไปทำมาเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดในเกาะคาโน่เลยครับตัวนี้เข้าใกล้มากไม่ได้ต้องยิงพิษอย่างเดียวกัดไปมา แมติคอร์ลอดกระจุยไปก่อน ต่อด้วยสไปโนเทพตัวนี้กัดไปลอยเลย แล้วก็มีคาโน่มีนางฟ้านะครับนางฟ้ากัดโดนหรือเปล่าโดนอยู่โอเคดีมาก เดี๋ยวยังเหลืออัลฟาไวเวิร์นกระโดดกัดโอไปโดนทางนี้ต้องเจอพิษยิงพิษไปโดนอยู่โดนอยู่เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไอ้พวกสามเขากับสเตโกนี่สรุปเลยก็ไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับส่วนใหญ่แล้วจะโดนเราฆ่าอย่างเดียว เสือตัวนี้นี่มาเกาะนี่สบายๆเลยครับ เลือดของเราตอนนี้แทบจะไม่ลงเลยเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้ท่ายิงพิษของมันนี่โคตรแรงนะครับจัดมาการเดียนตายไปตัวนี้ต่อเลย ตอนนี้วิ่งวนมารอบนึงก็กำลังจะหมดนะครับเหลือแค่ทีเล็กตัวนี้ตัวเดียว แล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆนี่จะไม่มีตัวไหนนะครับเข้ามาตีเราก่อนครับโอเคครับสรุปเลยก็คือว่าตอนนี้เกาะคาโน่เคลียร์นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกครับทีเล็กเลเวล100,000นะครับจำนวน50ตัวปะทะกับเสือนะครับ Devil ครับผม ให้กัดก่อนเลยมาเมื่อกี้ก็เผลอกัดมันไปทีนึงครับฟันขึ้นเลยครับผมเป็นไฟสีม่วง กัดเข้ามากัดเข้ามาโอเคยิงพิษดูลองพิษดูนะครับลูกแรกไม่โดนลูกที่2ไปลูกที่3ต่อเลยมีเลือดออกครับผมโอเคทีนี้ตามพี่บ้างกัดไปเดินหน้ากัดอย่างนี้ครับกัดเข้าไปได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถือกับว่าปิวนะครับแต่ก็โอเค เดินเข้ามาเดินเข้ามากัดต่อไปกัดต่อไป ทำไปทำมานี่มันก็ตีเราไม่เข้านะครับได้อยู่ครับ เราเป็นแค่เสือนี่ damage ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคแล้วเนี่ยกัดไปกัดไปเข้ามาเดินเข้ามาเลยยิงพิษต่อยิงพิษต่อไป พลังพิษนี่รู้สึกว่าจะใช้หลายทีนะครับ จะสู้พลังกัดไม่ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวถอยมาด้านนี้ก่อนนะครับลองไอตัวด้านหน้าดูดิจัดพิษไปก่อนอุ้ยเวลามันอยู่ตัวเดียวนี่ทีเดียวตายนะครับ อันนี้ raptor อะไร ตัวนี้เป็น raptor หิน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะกระจายไปทางด้านนี้ 2-3 ตัวนะครับยิงพิษไปก่อนเลยทีแรกเลือดออกทีที่2ตายโอเคตัวนี้ต่อเรียบร้อยครับ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีพลัง buff ลูกหัวใจนี่ทีเดียวตายเลยครับเอาละครับและนี่คือแมตช์ที่2นะครับเจโนโซลัสนะครับเลเวล100,000จำนวน30ตัวนะครับปะทะกับเสือ Devil ครับผม มาดูกันว่ารอบนี้มันจะถีบผมลงอีกหรือเปล่านะครับกัดเข้ามากัดไปกัดไปได้อยู่ ค่าโกรธไม่ขึ้นเลยนี่หว่าโอ้โหสบายสบายครับ ดูเหมือนว่าค่าโกรธนี่จะขึ้นเฉพาะกับตอนที่เราตกเหวอย่างเดียวอู้ปิวไอ้สองนี้กระจายซ้ายขวาไปเลยเดินเข้ามาจัดพิษไป ยิงพิษอย่างเดียวครับ ดูเหมือนว่าพิษนี่ยิงใจแกนตัวละทีเลยครับผม ตัวใหญ่ทำไมล้มง่ายขนาดนี้อู้โห ไอตัวนั้นลอยขึ้นสูงเลยว่ะโอ้โหเสียดายว่าดูไม่ทัน โอเคเลือดเราตอนนี้ลงมาประมาณ 25% เลยครับเดี๋ยวขอยิงพิษดีกว่ายิงพิษต่อไปยิงพิษต่อไปเข้ามาเข้ามาสบายสบายอยู่ ตอนนี้เลือดลงมาก็เกือบจะครึ่งนะครับแต่ว่าใจแกนนี่ตายกันเป็นพวนเลยไอตัวนั้นจะหนีไปไหนมาทางนี้ กระโดดกัดตูดไปทีเดียวตาย จัดพิษต่อจัดพิษต่อ ยิงพิษไปยิงพิษไป เหมือนทีเล็กรอบแรกนี่จะยังไม่หมดเลยนะครับ ต้องไล่ฆ่าไปก่อนเนี่ยไม่เป็นไรบางทีมก็ซ่อนอยู่ในป่านะผมก็ขี้เกียจตามหาคาโน่มา ตัวนี้เป็นอวตารคาโน่นะครับ เป็นไงหมดไหมหมดไหม เหลืออีก2ตัวยิงพิษไปก่อนดิ โดนหรือเปล่าไม่โดนครับ แค่พิษอย่างเดียวก็สู้เราไม่ได้เลยเนี่ยใจแกนครับสบายเลยอู้ตัวสุดท้ายครับลอยขึ้นฟ้าไปเลยยินดีสู่สวงสวรรค์ไป โอเคสำหรับแบบที่2ตอนนี้ก็เคลียร์แล้วครับทีนี้ก็ไปดูแบบที่3ต่อเลยครับผมกระโดดชาร์จอีกตัวปิดฉากเอาละครับและนี่คือแบบต่อไปนะครับ Dragon Godling level 100,000จำนวน2ตัวครับปะทะกับเสือ Devil ครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลย ยิงพลังพิษไปยิงพลังพิษไป โอ้โห damage นี่แบบ แทบจะไม่เกรงใจใครนะครับ เลือดตอนนี้กำลังลงมาเรื่อยๆครับผมสู้ต่อสู้ต่อ แต่ก็ยังไม่เท่าใจแกรอบเมื่อกี้นี่หว่าเมื่อกี้ลงไวกว่านี้ครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนเพราะว่า Dragon Godling ครับ damage มันจะยิ่งตียิ่งแรงครับผมสู้ต่อสู้ต่อเร็ว อย่าหนีดิเฮ้ยโอ้โหไอตัวด้านซ้ายนี่หนีไปแล้วเข้ามาเข้ามาโอ้ยปิวมีปิวนิดนึงยิงพิษไปยิงพิษไปจัดพิษต่อ เลือดของเราตอนนี้เสียหายมา 25% นะครับตายไปก่อน1ตัวเหลือตัวที่2เป็นไงเรียบร้อยครับโอเค ชนะมาได้ครับผมเลือดของเราตอนนี้ครับจาก100ล้านนะครับเหลืออยู่ที่62ล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าเสียเลือดมาเยอะอยู่นะครับมาแค่2ตัวเท่านั้นเองโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบสุดท้ายกันต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแบบสุดท้ายนะ War Chief จาก Mythic นะครับเลเวล 10,000 นะครับจำนวน1ตัวปะทะกับเสือ Devil ครับผม ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่าโอ้เรียบร้อยครับโอ้อย่ามากัดพี่ไปกัดมันนู่นโอ้โชคดีกูใส่ God Mode <laughs> สรุปเลยคือมันโกรธนะครับแล้วก็มากัดผมอย่างเดียวมึงจะเอากูให้ตายได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ God Mode ที่ผมตายไปแล้วครับไอ้บ้าเอ้ย สรุปเลยคือสู้กับ War Chief Mythic นะครับเลเวล 10,000ไม่ได้เนี่ย หายบ้ายังหายบ้ายัง ยังบ้าอยู่นะครับไปกัดมันดิ ต้องให้มันลุยเองครับผม คือตอนนี้ผมขึ้นขี่นี่มันจะโกรธนะครับแล้วก็ถีบผมลง แต่ผมว่ามันสู้ไม่ได้หรอก ดูจากพลังโจมตีแล้วอะ สู้ต่อไปสู้ต่อไปแล้วพี่เชียร์อยู่ กัดไปกัดไป ไม่น่าจะไหวครับ โดนไปแค่2ดอกเท่านั้นเองครับ War Chief ถึงกับแบบทิ้งเจ้าของลงนะครับแล้วก็มาไล่กัดเจ้าของแทนเป็นเสือที่แบบเร็วมากๆผมว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงนี่ก็เอาเป็นพวกอัลฟาธรรมดาก็ได้ครับ damage ก็ ไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีค่าโกรธนี่จะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ กัดต่อไปกัดต่อไป War Chief เป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้ เรียบร้อยครับ War Chief แพ้ไป ไอเสือเราเป็นไง เสือเรานะครับเลือดจาก100ล้านนะครับเหลืออยู่ที่39ล้านนะครับกว่าๆเท่านั้นเองก็ถือว่าชนะมาได้ครับแต่ว่าไม่สามารถขี่ได้นั่นเองโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ากันใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ